สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ เขาเดินไปไหนกันเนี่ยเดี๋ยวมาดูเดินเดินไปไสกันครับเนี่ย ไปทำอะไรนะ
เดินไปเก็บ เม็ดมะม่วง
เก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหม เก็บตรงไหนน่ะ
ลงมา
โอ้เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับ ไปเบิงเพิ่นเก็บ เม็ดบักม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเดี๋ยวไปเบิงกันนะครับ พี่น้องครับว่าเพิ่นสิพาไปเก็บหม่องใดนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งเราเราเก็บได้ประมาณกี่กิโล
ได้ประมาณห้าหกโล
ห้าหกโลบ่มือหนึ่งนี่วันหนึ่งนี่บ่
อยากให้เก็บมัดมือมันก็
อันนี้เขาเขาเขาปลูกไว้โดนนานหรือยังครับเนี่ยปลูกไว้นานหรือยังบักม่วงหิมพานต์เนี่ย
เขา ปลูกไว้โดนแล้วจ้ะ
ประมาณจักปีแหละที่เพิ่นปลูกไว้นี่บ่ครับเนี่ย
สิบปีแล้ว
โอ้ปลูกไปสิบปีบ่ โอ้นี่คุณผู้ชมเห็นแล้วเม็ดบักม่วงหิมพานต์ครับนี่นี่ นี่นี่เห็นแล้วหน่วยมันนี่แหละครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับตัวนี้ เห็นแล้วครับเริ่มเห็นหลายแล้วครับพี่น้องครับ
มันลอยมันก็เก็บ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับต้นมะม่วงหิมพานต์เดี๋ยวมาดูต้นตรงนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่มันจะเป็นสีเหลืองๆอันนี้สีแดงนะครับนี่ เป็นลูกสีแดงๆครับพี่น้องครับเต็มเลยครับเนี่ยเยอะๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆทั้งนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่โอ้หลายเลยพี่น้องเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่ครับ เต็มเลยครับ อ้าวนี่แหละพี่น้องเวลาเพิ่นเก็บเอาเม็ดมันเพิ่นมันมันร่วงเองบ่ครับเนี่ย
มันหวานเอง
คือว่ามันสุกเนี่ยมันก็ร่วงบ่เขาก็บิดเอาออกจังซี่บ่บิดเอาแต่เม็ดมันจังซี่บ่
จ้ะ
โอ้นี่นี่เอาแต่เม็ดแบบนี้
เอาก็เอาแต่เม็ดมัน
อืมบาทนี้เขาเอาไปเฮ็ดจังไดเอาไปขายบ่บาทเนี่ย
ไปไว้ ไปขาย
เพิ่นเพิ่นซื้อโลจักบาทเสมอ
อืมแต่ก่อนเขา แต่ก่อนเขาซื้อโล สามสิบบ่
โอ้ก็
มื้อนี้บ่ทันฮู้บ่ทันได้ขาย
โอ้แต่ว่าก็ถือว่าแพงอยู่เด้เนาะโอ้เม็ดตัวนี้แพงเนาะ
อืม
โอ้มันน่าปลูกอยู่ผมว่าเนาะ
อืม
น่าน่าปลูกเอาไว้ถ้าเก็บขายอยู่เพราะว่ามันถือว่าแพงเนาะ
จ้ะ
อืมคันเฮาสิกินนี่เฮาไปเผาไฟกินเลยได้บ่
ได้
เผาแล้วก็ทุบๆจังซี่บ่
ถูกจ้ะค่ะ
อืมครับครับ โอ้หนูหน่อยมันก็บิดเป็นคือกันตัวนี้ อ๋อได้คือกัน โอ้เขาบิดแนวนี้บ่
เก็บมันแล้วก็บิดเอาแต่เม็ดมัน
โอ้ครับ มันแตกต่างกันจังไดอันหน่วยแดงๆกับหน่วยเหลืองๆนี่
มันก็บ่แตกต่างกัน
บ่ราคาเขาก็ซื้อคือกันบ่หน่วยแดงกับหน่วยเหลืองนี่คือกันบ่
จ้ะ จ้ะเขาก็ซื้อราคาเดียวกันหมด
บ่โอ้ครับบายใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย